ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ เอาลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ครับว่าเป็นสัปดาห์ที่สถานภาพในด้านการเงินการทองของคุณนั้นยังแน่นเปี้ยฟิตปังอยู่ การเงินการทองของคุณนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดาวการเงินเองก็เดินอยู่ในจังหวะที่ส่งผลดีกับเจ้าชะตา มีโอกาสจะได้เงินแบบบังเอิญแบบไม่ได้คาดคิด ใครติดหนี้ยืมสินคุณไป อาจจะมีอะไรไปโดนใจเขาให้เขาเอาเอาเอามาใช้คืนก็เป็นไปได้นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์เดินโคจรโยกหน้าได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร แล้วก็ยังได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์นั้นเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ ดาวศุกร์นะครับ ไปอยู่ในภพที่สามของลัคนาราศีใดเขาเรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์ หมายถึงความสำเร็จความสุขแล้วก็ยังรวมความไปถึงในเรื่องของความรักด้วย ดาวศุกร์เองนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลแบบตรงๆเลย แล้วก็ไปเดินได้มหาจักรแล้วก็ได้ปทุมเกณฑ์อีก ก็ถือว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความสุขอย่างมากทีเดียว ใครที่เคยมีปัญหากับคนรักก็น่าจะคุยกันได้มากยิ่งขึ้น ใครที่การงานทำให้ไม่ค่อยได้เจอกับคนรัก ไม่ค่อยได้เจอกับครอบครัว ก็จะทำให้ได้เจอกันบ่อยขึ้น แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงปลายปลายปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนั้น ดาวสีดวงเล็งไปยังเรือนการงาน ชาวตุลยังจะมีเอ่อคอนแทคต่างๆที่ดีในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นไปได้ว่าการติดต่อประสานงานต่างๆของชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีทั้งงานเก่างานใหม่ หรือใครที่เคยติดต่อกันไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมีการยกเลิกไป แคนเซิลไป อาจจะมีโอกาสติดต่อกลับมาก็เป็นไปได้นะครับ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ว่านอกจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของท่านเองที่เดินเป็นปทุมเกณฑ์เป็นมหาจักรแล้วนั้น ยังมีดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีส่งผลกับชะตาลัคนาราศีตุล วันอังคารนะครับวันจันทร์อังคารในสัปดาห์หน้านี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือหงุดหงิดใจอยู่บ้างเกี่ยวกับลูกน้องและบริวารพอเข้าวันพุธนะครับเป็นวันที่ขยับดีขึ้นพฤหัส ศุกร์จะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของบริวารอีกครั้งหนึ่ง เสาร์อาทิตย์นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีทั้งงานและเงินมีโอกาสจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินแต่การเงินสัปดาห์หน้านี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าดูไปดูมาตรงนี้แล้วปัญหาที่จะส่งผลกับท่านจริงๆน่าจะเป็นในเรื่องของบริวาร ก็ดูในเรื่องของบริวารนิดนึงบริวารอาจนำเรื่องจุกจิกใจมาให้นำเรื่องเสียหายมาให้หรือถ้าเกิดเขาหยิบเอ่อหยิบยืมข้าวของอะไรเราไปใช้งานอาจจะทำให้เจ้าข้าวของเราแตกหักสูญหายก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถือว่าจังหวะในเดือนช่วงสัปดาห์หน้านี้ยังเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลโชคดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล